ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาติไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาบอก,กันอีกแล้วพี่น้องวันนี้เจสิกาก็มาขายของของเจสิกาเพื่อเดนเนี่ย <Yes. S 1> เสื้อผ้านาแพ้ของเจสิกาก,กีตาร์ของแม่เที่วต้๊กเถาหลายแห่ง จัดลานเองนะพี่หน้องจัดลานจะสวยงามดูกระจาเลืออซ้ำนี่ตอนนี้เขายังบอดดิเปิดเข้ามาพี่หน้องนักซื้อ แมตติวหนังยูหนางยูพอดีถามาจะเพราะจะมีเนิฟกันเนิฟเนิฟสเตชันก็ให้แมทธิวไปสิเนิของแมทธิวขายเท่าไหร่ก็ให้น้องไป เคปล่ะพี่น้องตอนที่เจสสิก้าขายเขาไม่ได้ค่ายวิดีโอดอกเพราะว่าเอยต้องไปยางค้าสื่อคองอ่ะนะปกติแล้วก็สิ่ไปฎิขายดอกพี่น้องปกติก็ไม่ย่างสื่อคองอย่างเดียวแต่ว่าเมื่อนี้เจสสิก้าอยากมาขายก็เลยให้เพื่อนมาขายนะเพื่อนมาขายเงินเพิ่นเองนะพี่น้องขายได้เจ้าบาทก็เป็นเงินเขาองซื่อนะพี่ขอกระเมยเขาก็เมยมัวยสอยเลีมม้ยมหมดเลยล่ละ

Fifty pounds. I huh. You huh? You want two pounds? Give me three pounds. Give me three pounds now and close. Matthew, you And

พี่ที่วันนั้นแฮปปี้อะแม่ม่มาี่นี่โอเคเดี๋ยวดิไม่มาช่วยเลยเดี๋ยวดิ คืนนี้น่าจะใส่ดีให้แม่เลยนะ ขายได้กี่ตัวแม่ไม,ม่เอาหรอกให้จา่าแล้วขายบุ๊กได้กี่บุก๊กได้กี่เล่ม mm hmm. Maybe like twenty Nice Yeah But selly book The Jack and Wilson ones, yeah, but yeah, like it's funny. Okay? yeah, mm. yeah. Bruh. <laughs> I don't know. You? I want like you You didn't give this one to me, this little boy. Yeah. You think you sold about 200 or 300? Well, oh, you kept on taking £2 coins. I don't know to do มาหอดบ้านแล้วพี่น้องมาหอดบ้านแล้วมานําเงินมานาเงินมาเจสิก้าข่ยได้ไปไหนวุ้ยขายได้รยลอยกลัวะบนใ้พี่น้องบวกรรมดาเด้เขาไม่เที่ยวกะได้เกือบร้อยเลยนะเนี่ยกะใช่ไม่เที่ยวชกซิปผนไม่เที่ยวขายเลขเลขกูะล่ะค่ะขายของเพื่อนได้๋ยวไล่กหันอยู่ดอกแต่ว่าเอื้ยเพื่อนแห้งซ้ำนั่นนะมานําเงินก่อนเงินเงิน นับดูซิอันนี้มันีน่อันนับอันนี้การนับอันนี้เราเพื่อนพี่น้องน้กเื่อนไทยนักศืาไทยเนี่ยนี่สุดเจ๋งจังปะสิบโอ้โหได้เยอะนะเนี่ยคิดว่าเท่าไหร่ ไม่ควราคาวไม่ช่วงสังถ้า20พังแล้หรอกเถอะ You're 20พัง and you say you have some change 1 2 3, 4, 5 5 7 8 9 had about this much money before. I count <I'm laughs> ah, oh, to I Not to see the kibble. Oh, why is it like this? <sharp inhale> because i took because I already had that much change before. I took how much I had before. 55 <sharp inhale> ah, pounds. Where do I have from? So. Yeah. India, I got some Indian one. Yeah. Such a pumpkin, bởi không bởi vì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 

Puffs. You put in your piggy bank, Mateo? Yeah Oh, Mateo, read me That's, written, that's huh? 50p Really? Yeah 51, oh no, it's Wait, not Wait, why did you make sure it's 20? Well, that's less than, that's like half a p Oh, yeah, that's my pea. <laughs> it's 5p Not 5p, that's just 5p Like ill พวกนี้อาจจะไม่ได้ขายเยอะนะเพราะว่าไอที่แม่เทคทุ่มมันนี่เอาทุงนำ้ำมาใส่ทุงนำ้ำมาใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเซเวนทีไฟพี ยิบตู y to s e ้ l b เ c a u s ข y o u c ค n n น t k ค e p it. เอาอันนี้มีกี่บาทอันนี้มีกี่บาทลูกจะเป็นคิดตัวนะชัอยู่ชัวเออห้ิห้าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบวันพันเรตโอ้ไม่ก็เจสสิก้าเซียวันพันเรตวันพันเรตวันพันเรตเอ็นทีวันพันเรตเทเวนตีวันพันเรตเทเวนตีไฟฟ์สิคเซเว่นเอกไนท์เอ็นวันพันเรตเทสตี

คำว่าวันนายนี่เกมเกมฟลายบารไม่เป็นไรเราโก๊ะนิดหน่อยตอนนีที่ไม o เดียไม่เีนี่เป็นแค่เดดีเซ่เดดี้ไอส์อินเดียนมันนี่ทอล์มมิส 5p มันนี่จะขายนักซื้อขายของหลบพี่น้องไรซ้าี่ลานอะ คีิปก็ซ้ำเนีนพี่น้องเจอกันที่มหนนี่ยงดีๆสุดๆนะงมาบอกฟังนนเนาะันนี้กะผ่าจสิกาไปสื่อขอเจ้าไม่ให้หดีนะเนี่ยนะจะเขียนไปทมอุ้ยจะเขียนไปทำไมไม่หมยคีมกก็ซ้นเนี่ยวล้วพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพีทเเนตทิจิ